วัสดียามเช้าค่ะทุกคนดู <laughs> ความสนุกของเด็ก เอาเล่นคนเดียวก็เป็น เอา คือ ชอบกินดินกินหญ้า ไม่มอมเลยใช่ไหมลูก แครอทออกมาทุ่งคนเดียวเลยค่ะ เช้านี้ คืออะไรคะ เอาที่สบายใจลูก เพื่อนไปไหนหมด เอา โอ้ย ไม่มอมเลยถู วันนี้ก็มีเมื่อเช้านี้ฝนโปรยปลายมานิดนึงนะคะ แต่ว่าพื้นดินตรงนี้นะคะ นี่ทุ่งกว้าง อ่า ยังไม่ดินยังไม่แฉะเท่าไหร่นะคะ อุ้ยแครอทชอบมาก เอาไปแล้วไปให้สุดลูก นี่ทุ่งกว้างมากๆเลยนะคะทุกคน วันนี้เพื่อนเขายังไม่ออกมาเลย แครอทมาคนเดียว สวัสดีวันเสาร์นะคะ ช่วงกลางวันมีแดดค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็เลยแบบ ไม่ ไม่เหนียวมากเนาะ ปกติฝนตกอาจจะเดินเข้ามาไม่ได้อะค่ะทุกคน เพราะว่าดินเป็นดินเหนียวนะคะ ไปไหนล่ะ ไปไหนมาทักทายกันก่อนเร็ว มาทักทายกันก่อน หนูจะไปไหนลูก หนูจะไปไหน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีครับก่อน หาอะไรเหรอ หาอะไร สนุกเขาลายอยู่ในทุ่งนะคะ ไปไหนดีอะ ไปไหนดีนะ เพื่อนไปไหนหมด ไหนเพื่อน แครอทเข้ามาในทุ่งคนเดียวเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ทักทายเพื่อนๆยามเช้า เท่านี้นะคะ มานี่เร็วมา ไปกันเร็วไปกัน เล่นได้ทั้งวันน่ะ ที่นี่ถ้าไม่ร้อนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน